สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
สวัสดีครับผมกระต่ายน้อย by Exchange Center นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้ารถ NISSAN Note หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบเก้า ออโต้คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันเลยดีกว่าข้างหน้านะคะ เราให้มาเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมเลยนะคะ ตัดกับตัวรถสวยมากๆเลยค่ะ ไฟหน้าให้มาแบบโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ล้ออัลลอยนะคะ ให้มาขนาด สิบห้า นิ้วเลยค่ะ ไฟเลี้ยวแบบระบบไฟฟ้าเลยนะคะ มือจับให้มาเป็นสีโครเมียมเลยนะคะ ไฟท้ายเราให้มาแบบ แอล อี ดี เลยนะคะ ยนต์ให้มาที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เจ็ดสิบเก้า แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยดีกว่าค่ะ รถคันนี้นะคะให้มาเป็นปุ่มพุชสตาร์ทค่ะ ระบบเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม แบบหนึ่งแผ่นนะคะ หน้าจอสี ห้า นิ้วพร้อมระบบเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ค่ะ ลำโพง สี่ ตำแหน่งเลยนะคะ ส่วนระบบแอร์นะคะ เราให้มาระบบแอร์แบบอัตโนมัติค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดขาวเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าเองนะคะ เรามาชมห้องเก็บของสัมภาระกันดีกว่าค่ะ เปิดมานะคะ ก็จะมียางอะไหล่แม่แรงแล้วก็กุญแจให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ NISSAN Note คันนี้นะคะ หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบเก้า ถ้าออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสน กว่านะคะ แต่มาออกกับเราเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แถมไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าเท่านั้นเลยค่ะ ออกรถกับเราวันนี้เพียง ศูนย์ บาท เครดิตดีฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนให้เลยนะคะ พร้อมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมขับฟรีอีก เก้าสิบ วันเลยนะคะ พร้อมรับส่วนลดสุดพิเศษจากเซลล์กระต่าย หนึ่งหมื่น บาททันทีค่ะ แล้วรีบมาเจอกันที่ Exchange Center นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ